ที่รัก เสือสิงห์กระทิง
สิงกระทิงแซ่บ
คุณณัฏฐ์ เทพหัสดินและนาน่าธันยา
ยิ้มหวานหน่อยสิยิ้มหวานยิ้มหวานเช่าหน่อย
ยิ้มหวานหน่อยสิ
นาน่าเมาสามีตัวดีหน่อยนิสัยอะไรทำเราเหนื่อยกว่าเลี้ยงลูก
นัดอ่ะจะชอบอิจฉาแบบว่าเอ้ยเนี่ยทำข้าวให้ลูกทำไมไม่ทำให้เขาด้วยเอาเหมือนลูกเลย
ไม่ได้อิจฉาก็แค่แบบว่าก็ไหนๆก็เสียเวลาทำแล้วก็ทำเผื่อพ่อด้วย
แต่พอไม่ทำแล้ว
เป็นไง
เป็นไง
ฮะ ไม่ทำแล้วก็งอน
งอ
นาน่าเชื่อหรือไม่ที่รักขอร้องทำอะไรให้มันเสร็จสักครั้งป้าจะได้ชื่นใจสักที
พอมีลูกแล้วมันจะต้องแบบทำนู่นทำนี่เขาจะชอบว่าแบบ multitasking แล้วก็ทำอะไรไม่เสร็จสักอย่างเลยอะจริงๆ
อ๋อทำหลายอย่างแต่ไม่เสร็จสักอย่างเนี่ยเหรอคะ
ใช่จริงๆมันเสร็จแต่ว่ามันเสร็จไม่ทันเขาไง
ใช่ แล้วบางทีก็จะหงุดหงิดว่าเฮ้ยเธอเธอทำมานี้เสร็จปุ๊บเธอยัง ไม่เสร็จเลยอ่ะเธอยังไปนู่นแล้วอ่ะไปทำอีกอย่างแล้วอะไรเงี้ยเหมือนซักผ้ายังผ้ายังแบบว่ายังไม่ได้ไปตากเลยเดี๋ยวก็ไปให้อาหารหมาแล้ว
นี่จนวันนี้ทุกวันนี้หมาเทอาหารกินเองแล้วนะ รอไม่ไหว
รอไม่ไหวแล้วช่วงหลังๆ นาน่าสามีเอาเงินเก็บไปให้เพื่อนยืม
อืม
โดนเชิดหนี
อืม
ปรับทัศนคติยังไงให้สำนึกผิด
จริงๆบ่อยนะ
เฮ้ย
เราเล่นเราเล่น
ถ้ามันไม่ได้เยอะเกินไปเราก็คิดว่าให้ไปเลยไม่ไม่หวังจะได้คืนแล้วก็เป็นหลายเคส
แต่เราก็ต้องเผื่อใจไว้นะว่าเออเขาเอาไปแล้วก็
จะไม่ได้คืน
อาจจะไม่คืนเขาอาจจะเป็นคนทำงานคนเดียวก็คือเขาหาเงินคนเดียวก็น่ารักมากขอบคุณที่ดูแลหน้ากับเนล่าได้ดีมาก
คือเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือเอาลูกเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้มันจะมีปัญหาอะไรมาก็แล้วแต่ผมรู้สึกว่ามันแก้ได้มันก็เลยทำให้เราผ่อนทุกอย่างลงผมก็ผ่อนความแรงตัวเองลงเขาก็ถอยกลับไปเหมือนกันดีอย่างหนึ่งที่มันมีเขาเป็นจุดเป้าหมายหลักของเรา
ค่ะ ที่รัก เสือสิงห์กระทิง
สิงกระทิงแซ่บ